กวีศิลป์ คิดไม่ซื่อ ตอน วิถีฉัน ถึงสิ้นเดือนเงินเดือนเข้า บัญชีเราตามนัดหมาย ไม่ได้รวยสุขสบาย อาจเหนื่อยกายแต่สุขใจ แบ่งให้แม่ที่ฉันรัก ไม่ต้องทักเมียก็ให้ ค่าของใช้ค่าน้ำไฟ ส่วนหนึ่งไว้บัญชีออม เหลือเท่าไหร่คือเงินใช้ จ่ายอะไรแล้วแต่ชอบ ไม่ใช้เกินต้องตีกรอบ แต่ละรอบใช้พอดี ค่าเดินทางค่าอาหาร ไปทำงานไม่สร้างหนี้ อยากได้ซื้อกิเลสมี ซื้อนั่นนี่ตามแต่ใจ เลิกสุรามาหลายปี ชีวิตดีดูสดใส น้ำอัดลมแทนพอได้ ไม่เป็นไรแค่พุงกาง ยาเสพติดฉันเดินหนี เรื่องบุหรี่ฉันหนีห่าง ไอศกรีมกินยามว่าง เรียนจบช่างเกลียดต่อยตี ใช้ชีวิตไม่เร่งรีบ วิชาชีพก็พอมี รู้กฎเกณฑ์สังคมดี รักน้องพี่รักครอบครัว ผ่านต้นเดือนมากลางเดือน คอยย้ำเตือนไม่ทำชั่ว เรื่องไม่ดีรู้จักกลัว ไม่ถือตัวคนติดดิน